นี่มา เร็ว เจ้าของช่องมาทักทาย แฟนคลับดิมานี่อืม Tony ครับ สวัสดี สวัสดีครับ นี่ไป ไปกินหนึ่งเลยครับ เต็ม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  อืม อะไร หิวไหม อืม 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 อ๋อ อืม Irish Irish โอเค สวยเลย อืม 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 เฮ้ย จะให้หมามีมาอยู่ตรงนี้ด้วยนี่นะหมามีร้อนแย่เลยเด้ลูก หมามีไม่ชอบอาบแดด โอ้ย หมีไม่เอาอ่ะหนูอยากอาบแดดหนูก็อาบไปเลยไปคนเดียว อืม หมีไม่อาบ อืมหมีหมีไม่อาบแดด หมีหมีไม่ชอบอาบแดด Tony อาบคนเดียวเลย Tony อาบแดดคนเดียวเลย อืม อืม อาบแดดคนเดียวเลย โอเคมีมีจะนอนด้วย โอเคเขามีมีนอนด้วยคนนะ อืม เขามีมีนอนด้วยคน ชื่นใจ โอ้ยชื่นใจจัง ได้นอนข้างๆลูกชายนี่ชื่นใจจัง หกสิบนาทียังเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งยัง ชั่วโมงหนึ่งแล้วเราลงนะ Tony เนาะ เออ ไม่มีใครเข้ามาดูเลยอ่ะ ไม่ เอ ไอ ไม่นำส่งไม่เข้าใจ อืม ไม่เข้าใจว่าทำไม เอ ไอ ไม่นำส่ง Tony เลยอ่ะ เดี๋ยวสงสัยจะต้องเอาช่อง Tony ไป แว้นซะละ ใช่ไหม Tony โอเค หนึ่งชั่วโมงแล้ว พอละ ลงแล้วนะ